ครับผมวันนี้ผมก็จะมา เอ้ยไม่ใช่เพิ่งหนีนะตามตรงนี้ ช่องภูผาเกมเมอร์ก็จะมากินมาม่าเผ็ดอีกแล้วนะแต่เป็น EP 2ละ ไม่ใช่แบบเดิมนะเป็นแบบเย็น ผมก็ได้ไปแบบ ทำให้มันเย็นมาแล้ว ผมก็ได้ไปทำให้แบบเอาน้ำสไปซ์มาแช่ต้มมาม่าให้มันเย็นมาแล้ว อันนี้ผมก็เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู นี่ ผมใส่ไข่ไปด้วย2 ลูกไม่รู้ผมมีกินหมดมันนะ เลย ไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดเดี๋ยวเราดู EP 1กระจอกอันนั้นเป็นการแสดง นี่อันนี้ ของจริงเด็กๆเดี๋ยวเราเริ่มมาเลยแล้วกัน แบบเพื่อไม่เวลาเผ็ดตรงไหน ใครบอกเผ็ดอันนี้มันเย็นนะผมทำมาไม่รู้ว่าเย็นนะ ไป นี่นะแม่งจะเผ็ดแค่ไหนวะ กินมาแล้ว EP 1กระจอกนี่ EP 2ไปเริ่มเลย นุ่มเหนียว ไม่เผ็ดเลย กระจอก การแสดงนั้นคลิปที่แล้วอะ ก็บอกแล้วการแสดง ไม่เผ็ดเลยการแสดงคลิปที่แล้วอะ กระจอก จอก เส้นแม่งเย็นด้วย อร่อยกว่าอันที่แล้วเยอะเลย กระจอก คลิปที่แล้วมันการแสดง ความเผ็ดมันอยู่ไหน คลิปที่แล้วที่น้ำลายไหลมันก็ การแสดง โคตรอร่อยอ่ะ กินไข่มั้งเลยป่ะ การแสดงคลิปที่แล้วอะ กลัวมาม่าเขาแบบ เฮ้ยบอกว่าเผ็ดอะไรประมาณนี้เผ็ดตรงไหนวะ เผ็ดตรงไหน ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย จริงๆ เผ็ดยังไงอ่ะ ตรงไหนอ่ะความเผ็ด อันหนึ่งเหลือไข่ กระจอก อันหนึ่งเดี๋ยวหาว่าคนแบบไม่หมด หมดละ ดู มันเผ็ดตรงไหนอ่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากเลยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เผ็ดตรงไหน บอกว่าไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเหี้ยนะ เผ็ดเหมือนเดิม ไปแล้ว ขอบคุณมาก ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเหี้ยอะไรเลยสัตว์ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า